สวัสดีครับ มื้อนี้ผมกะสิพามาเบิง สวนสละอินโดนะครับ ที่ผมปลูกไว้นะครับ ซึ่ง มีผู้ที่สนใจหลายๆท่านสอบถามเข้ามานะครับ ว่ามีวิธีการจัดการจังใด นะครับผม ครับในส่วนของ สวนสละของผมนะครับ <coughs> ผมก็ เฮ็ดเป็นอาชีพเสริมนะครับ ก็บ่ได้มีหลายมากมายอหยังนะครับ ประมาณ3ไร่เศษถึง4ไร่นะครับ ต้นก็สิมีประมาณ400ต้นนะครับ ซึ่ง ใน400ต้นนี่ก็สิมี ต้นตัวเมีย180กว่าต้น นะครับ แล้วก็มี ที่เหลือก็เป็นต้นตัวผู้นะครับ200กว่าต้น นะครับผม ซึ่งสัดส่วนของสละอินโด ตามธรรมชาติก็สิมีต้นตัวผู้หลายกว่าต้นเมียอยู่แล้วนะครับ ครับสำหรับ ระยะห่างที่ผมปลูกนะครับ ผมก็สิปลูกเป็น ระยะห่างระหว่างต้น2เมตร50ครับ นี่ครับระยะห่างระหว่างต้น ครับก็คือต้นนี้กับต้นนี้นะครับผม ต้นนั่นกับต้นนั่นนะครับ นี่คือระยะห่างระหว่างต้นนะครับ ผมเอาเป็น2เมตร50นะครับผม <coughs> ในส่วนของ ระยะห่างระหว่างแถวนะครับ ผมก็จะเอาเป็น3เมตรนะครับ นี่คือระยะห่างระหว่างแถวนะครับ เอาเป็น3เมตร เพื่อที่ว่า สิสะดวกสบายในการเดินเก็บผลผลิตนะครับ ก็สิได้เข้าง่ายออกง่ายนะครับ ในส่วนของแต่ละแถว นะครับ ผมก็จะเดินสายน้ำพีอีมานะครับ เดินสายน้ำพีอีมาตลอดแถวนะครับ นี่ครับสายพีอี นะครับ เดินสายมาตลอดแถวแล้วก็ จอน้ำให้มันนะครับ ก็จอน้ำใส่ โค่นต้นสละทุกต้นนะครับผม นี่ครับสายพี <coughs> นี่ครับเดินไปตลอดแถว นะครับผมก็จะประมาณนี้ นะครับ ในส่วนของสละของภาคอีสาน ก็สิเรียกได้ว่าก็บ่ค่อยเต็มที่ปานใดนะครับ เพราะว่าโดยธรรมชาติแล้ว สละสิเป็นผลไม้ที่ชอบน้ำนะครับ อยู่ในภูมิภาคที่ฝนตกชุกนะครับ แต่ว่าผมมาเฮ็ดในภาคอีสานนี่ก็ถือว่าได้ผลดีนะครับ ถือว่าได้ผลคือกันนะครับผม นี่ครับ ซึ่งก็ถือว่าเป็นพืชที่ถือว่าได้รับความนิยมพอสมควรนะครับ เพราะว่ามันมีรสชาติที่แซ่บแล้วก็กรอบ กรอบหวานนะครับ หวานก็บ่หวานหลายนะครับ หวานพอดีพอดีนะครับผม <coughs> นี่ครับวิธีการจัดการของผม อันนี้ก็ระหว่างแถวนี่ครับ มันสิเฮ็ดให้ย่างสะดวกนะครับ 3 เมตรนะครับผม ครับ สำหรับมื้อนี้ก็คงสิขอลาแค่นี้ไปก่อนนะครับผม ถ้าท่านใดมีหยังสงสัยอยากสอบถามก็สามารถสอบถามมาใต้คลิปได้นะครับผม วันนี้ก็ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ